อันช่วงนี้บ่าวขอดก็บ่ค่อยได้นั่งจ่มปานใดดอก ยากนำเฮ็ดเวียกบ้านอยู่ มื้อวานนี้ก็เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดเว็น ให้ช่างเขาเจ้ามาปูกระเบื้องให้ กับให้เขาเจ้าเฮ็ดตอม่อให้ บัดนี้ก็สิมาแกะเองนั่นล่ะ เดี๋ยวสิพารีวิวบ้านนอกบ้านข่อยแล้วล่ะล่ะ แต่ว่าให้ข่อยแกะนี่ออกจากคาวก่อนนี่ เขาเจ้าเฮ็ดไว้มื้อวานนี่ ก็เฮ็ดไปทนตั๋ว อิหยังก็ได้ ซ้ำมีแฮงหาเงินอยู่ก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหาเอา คันเฒ่าไปแล้วมาต่าวหามันก็บ่แม่นเด้อเนาะ ข่อยแกะก่อน ให้เขาเจ้าเฮ็ดตอม่อให้ เพราะว่าเฮือนมันตั้งอยู่ในน้ำ กว้างเลยล่ะบาดนี้ อู้ แกะยากพะโล้พะงาน แห้งแล้วล่ะซ้ำนี่ มันถืกแดดมันก็แห้งแล้วล่ะ เฮ็ดสองหม่อง เดี๋ยวไปแกะอีกหม่องหนึ่งซะก่อน เอา ตอม่อเฮือน เอาแป้งมาถูทำไม หาเลขออกนี่ สิว่าข่อยบ่บอกเด้เรา ได้เวลาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮือนบัดนี้ บ่ได้อ้างดอก มันบ่มีคลิปถ่าย ก็เลยหาแนวให้หมู่เจ้าเบิ่งเท่านั้นล่ะ คันหมู่เจ้าเบิ่งก็เบิ่ง บ่เบิ่งก็เลื่อนผ่านทนตั๋ว โทรศัพท์ก็อยู่ในมือเจ้าอยู่แหม อย่าเว้าลำลีลำไรมันยืดเยื้อ สิพาไปเบิ่ง หั่นพี่น้อง แล้วบ่ได้ล่ะ อิหยังก็ได้ นี่ รีวิวค่ะ รีวิวบ้านค่ะ นี่เห็นบ่นี่ ปูมื้อวานเด้นี่ นี่ล่ะให้ช่างวันมาปูมื้อวานนี่ ปูแล้วข้อยก็ล้างออก เอ้า บัดอันนี้คือจั่งปูถืกลายอยู่บัดนี้ ก็คือเป็นตาเป็นตาต่อกันงามอยู่ บัดอันนี้คือจั่งเป็นซับหน้าซับหลังอยู่ฮะนี่ อุ้ย โอ้ย ลายใดวะ ลายตาคักๆ ตัวนี้ เอาคือเฮ็ดจั่งซี้เนาะ พ่อใหญ่วัดเนาะ บัดนี้เนาะ เอาคือเป็นลายอยู่ ลายนี่ก็คือจั่ง ทางนอกก็คือจั่งให้มาปูล่าสุดก็คือจั่งเป็นลายงามอยู่ พู้นน่ะ ต่อกันดีแท้เด้ เป็นเหลี่ยมนั่นเหลี่ยมนี่ บัดจั่งซี้คือเป็นซับหน้าซับหลัง โอ้ย แล้วแต่สิเฮ็ดไปเนาะ ช่างเอ้ย เอ้า เบิ่งห้องน้ำบัดนี้ นี่ก็ห้องน้ำบัดนี้ ซื้อมาติดแผ่นดำๆ มาติดเบิดแล้วล่ะ โอ้ เสียงก้องแหน่จักหน่อยเด้อ เข้ามาในห้องน้ำนี่ นั่น ลายหินอ่อน สำหรับติดผนังบ้าน เดี๋ยวบ่าวขอดสิสั่งมาอยู่ดอก สิมาติดใส่เฮือนบัดนี้ เป็นจั่งใด คือว่า กระจกก็งามเด้ เอาให้พี่น้องเบิ่งหน้าจักคราว จ๊ะเอ๋ อู้ เห็นบ่ เอาส่ำนี้แหละ นี่แหละห้องน้ำพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดเว็น นี่ล่ะแผ่นอันนี้ล่ะที่สั่งมานี่ยาวๆ อันนี้มันเหลือนี่ เหลือตัดออกนี่ เล็กๆ น้อยๆ เก็บมาฝากหมู่เจ้า ให้หมู่เจ้าเบิ่งซอยกัน โอ้ย ข้อยเห็นลายกระเบื้องแล้วข้อยละเป็นบ่ส่วงจั่งใดบุ โอ้ย ทางนอกก็คือจั่งลายงามอยู่ อู้ เมียอกเมียใจกู ซ่างหัวหามันเถาะ เนาะ